สิ่งที่หนักหนายิ่งกว่าการได้เพียงผลเสมอจากลีดส์ยูไนเต็ดคืออะไรรู้ไหมครับ คือการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้ออกมาพูดหลังจบเกมครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการแตกหักกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม HOSSALONSO นะครับใน channel นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ แน่นอนว่าในคลิปนี้นะครับ พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับ การที่เราได้ผลเสมอ กลับออกมาจากเอลแลนด์โรด ได้ออกมา1แต้มนะครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าแย่แล้วนะครับ กับ รูปเกมที่เราควรจะต้องชนะ แต่สิ่งที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์เขาพูดมาหลังเกม มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ มันกลายเป็นเรื่องที่ หนักหนายิ่งกว่าบนกระดาษหนังสือพิมพ์อีก มันหนักหนา ถึงกระทั่งมันไปกระทบต่อสโมสร รวมถึง อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสโมสรครับ พูดถึงในเกมนี้กันก่อนครับ การจัดตัวแน่นอนว่าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปลงลึกอะไรมากครับ โมฮาเหม็ด ซาลาห์โดน drop เป็นนัดที่3ติดต่อกัน ตั้งแต่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจอกับซันเดอร์แลนด์ จนมาเกมนี้ครับ ในครึ่งแรกลิเวอร์พูลเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้น ไม่มีอะไรที่มันน่าหวือหวา จังหวะการเข้าทำ ดูแล้วเหมือนโยนหัวก้อยครับ ซึ่งไอ้คำพูดนี้ผมพูดมาตลอดหลายคลิปแล้วว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้คือเหมือนการเสี่ยงทาย เหมือนการโยนเหรียญ เหมือนการทอยลูกเต๋าครับว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้ว มันไม่มีไอเดียอะไรเลย ไม่มีแบบแผน ไม่มีความรู้สึกว่า เกมรุกของลิเวอร์พูลจะมี pattern ในการบุกแล้วจะได้ประตู โอเคล่ะในครึ่งหลังลิเวอร์พูลได้2ประตูจากอูโกเอกิดิเก้ครับ และตอนนั้นตอนที่นำ 2-0 ลิเวอร์พูลมีค่า XG อยู่ที่ 1.64 ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ด อยู่ที่ 0.34 ครับ มันไม่มีโอกาสเลยครับ ถ้าดูจากตัวเลขนี้ว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะกลับมาได้ครับ กระทั่งอะไรครับ หายนะที่แท้จริงอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่ออิบราฮิมาโกนาเต้ไปทำเสียจุดโทษครับ กลายเป็นว่าปลุกความหวังของ ลีดส์ยูไนเต็ดในแอลโรดขึ้นมาทันทีครับ และปลุกไฟให้กองเชียร์พวกเขาเนี่ยฮึกเหิมขึ้นมา สุดท้ายแล้วก็โดนประตูที่2ครับ จากการที่ ไม่มีสมาธิ แล้วกองเชียร์ก็ทำให้ผู้เล่นของลีดส์เนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น นี่เป็นอีกครั้งนะครับที่ลิเวอร์พูล เกิดอะไรขึ้นแบบนี้ครับ การเก็บได้5คะแนนจาก9คะแนนเต็มในการเจอกับทีมอันดับ18 เจออันดับ7 แล้วก็อันดับ16 มันไม่ดีพอเลยครับ9เกมที่เป็นบททดสอบขออภัย3นัดที่เป็นบททดสอบของอาร์เน่อ สล็อต สอบไม่ผ่านครับ สอบไม่ผ่านเลยครับ แล้วยิ่งมันทำให้สถานการณ์ของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยแย่ลงด้วยซ้ำครับ เสมอลีดส์ โอเคละ ที่ผ่านมา2เกมเขาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สู้ได้สูสีเอาชนะเชลซีได้แต่นี่คือเกมที่ลิเวอร์พูล ควรจะต้องปิดเกมให้ได้ครับ การเสียประตูจากลูกตั้งเตะคือคำถามครับแอรอนบริกส์โค้ชลูกตั้งเตะคือคนที่จะต้อง ถูก ตั้งคำถามเป็นพิเศษ ลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้ว10ลูกนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับซึ่งเป็นสถิติที่แย่ที่สุด ในลีกนะครับร่วมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ ขณะเดียวกัน การได้ประตูจากลูกตั้งเตะลิเวอร์พูลมีแค่2ลูกเท่านั้นแย่กว่าวูฟเลยครับวูฟทำได้เพียงแค่ลูกเดียวแต่ลิเวอร์พูลทำได้เพียงแค่2ลูก ผลต่างจาก ประตูลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลติดลบ8ขณะที่อาร์เซนอลคือบวก6ซึ่งมันเป็นความแตกต่างมากถึง14ประตูครับ ซึ่งถ้าลิเวอร์พูลไม่เกิดปัญหานี้บางทีลิเวอร์พูลอาจจะ ติดอยู่ใน4อันดับแรกได้แบบสบายๆเลยก็ได้ครับ โอเคละอาร์เน่อ สล็อตเขาคงจะรู้สึก ดูเหมือนหงุดหงิดกับปัญหาเหล่านี้ครับซึ่งเขามักจะพูดในงานแถลงข่าวว่าเฮ้ยไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็นเรื่องของความโชคร้ายอะไรแบบนี้ แต่ปัญหานี้เองนะที่มันเกิดจาก ลูกทีมของเขาไม่ใช่ลูกทีม ทีมโค้ชของเขาเนี่ยมันอาจทำให้เขาตกงานก็เป็นได้ อิบราฮิมาโคนาเต้ครับจากคนที่เคยถูกยกย่องในฤดูกาลที่แล้ว มาถึงปีนี้เขาถูก วิพากษ์วิจารณ์หนักเหลือเกินครับและนี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลเสียประตูตัวเขามักจะพาตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์ คนอื่นๆที่ทำผลงานยอดเยี่ยมก็ยังมีครับอูโกเอกิดิเก้ครับเคอร์ติสโจนส์โดมินิกโซบอสไล 3คนนี้ ทำหน้าที่ได้ดีครับแต่คำถามคือคนอื่นๆล่ะ เป็นอย่างไร ฟลอเรนเวียสไม่สามารถที่จะ หา ฟอร์มการเล่นของตัวเองเจอได้แบบต่อเนื่องโคเดกาโปก็ยังทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยังพาตัวเองให้ติดโทษใบเหลืองทั้งที่ ลิเวอร์พูลเองก็ขาดแคลนแบ็คขวาเนื่องจากเจเรมี่ฟริมปงยังไม่หายเจ็บกลับมา การเล่นของแบรดลีย์ทำให้ลิเวอร์พูลเสียโควต้าในตำแหน่งแบ็คขวาไปอีกครับ อะไรหลายอย่างมันเกิดขึ้นในเกมนี้ครับ แล้วมันก็เป็นส่งการ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ถูกผลกระทบ เข้าอย่างจัง ก่อนเกมการให้สัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตครับ ในเรื่องของการ drop โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เขาว่าอย่างไรครับกับการที่ ต้อง drop ซาลาห์เขาบอกว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยครับ เพราะเราทุกคนรู้ดีว่าซาลาห์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน หน้าที่ของผมก็คือการเลือกทีมที่เราต้องการเล่นในวันนี้ครับและนั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจแบบนี้ เดี๋ยวยังไม่จบนะครับในเรื่องของซาลาห์มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมต้องมาพูดคุยกัน แต่ผมจะพูดให้ฟังก่อนว่าอาร์เนอร์ สล็อตเขาพูดว่าอย่างไรบ้าง ต่อมาเขาก็พูดถึงอิบราฮิมาโกนาเต้เหมือนกันซึ่งเหมือนจะออกโรงปกป้อง อาร์เน่อ สล็อตบอกว่าโชคร้ายสำหรับเขาครับ เขาทำหลายอย่างได้ดีครับ แต่เขาไปอยู่ในที่เกิดเหตุบ่อยเกินไป ผมเคยได้ยินคนพูดกันในอังกฤษว่าเขามักไปมีส่วนร่วมกับประตูที่เราเสีย แต่ถ้าคุณเป็นเซนเตอร์แบ็ก เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลครับ วันนี้มันเป็นจังหวะ tackle ที่มาจากความพยายาม เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อบล็อกการ cross บอลกำลังจะออกครับ แล้วผู้เล่นกำลังจะล้มอยู่แล้ว จากนั้นก็เกิดการปะทะ มันชัดเจนว่ามันมีการสัมผัสกัน คำถามคือ VAR ควรเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า คงมีหลายคนบอกว่ามันถูกต้องแล้วที่ VAR เข้ามาครับ แต่คนเดียวกันนี้เนี่ยควรย้อนดูบางเกมของเราด้วยในการนี้ว่าทำไม VAR ไม่เข้ามาในจังหวะแบบเดียวกัน อาร์เน่อ สล็อตยังยืนยันนะครับว่าทีมของเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจครับ แต่เป็นบรรยากาศในเอลแลนด์โรดครับที่ช่วยยกระดับลีดส์ได้มากกว่า ผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เล่นในสนามไหนของพรีเมียร์ลีก พอคุณเสียประตูมันก็จะปลุกความเชื่อมั่นขึ้นมาได้อีกครั้ง รูปเกมโดยรวมเรามีหลายอย่างที่ควรนำไปต่อยอดครับ ยกเว้นผลลัพธ์อีกแล้วครับ ฤดูกาลนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราถูกลงโทษจากลูกตั้งเตะและจังหวะ VAR ที่นำไปสู่การเสียจุดโทษ พร้อมกับทิ้งท้ายว่าสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยก็คือ ยิง1ประตู คือทำหลายอย่างให้ถูกต้องมากมาย แต่โชคร้ายทุกครั้งครับที่เรามอบโอกาสให้คู่แข่ง และมันมักจะเป็นประตูเสมอ นั่นคือคำพูดของอาร์เน่อ สล็อตนะครับ ทุกคนคงจะเห็นกันแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในตอนนี้มันเป็นอะไรบ้าง มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่เพียงแค่นัดนี้นัดเดียว แต่ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยแหละ มันจะทำให้ลิเวอร์พูลหนักหนาสาหัสมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะคำพูดของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ซาลาห์เขาให้สัมภาษณ์นะครับ หลังจากถูก drop เป็นตัวสำรองเป็นนัดที่3ติดต่อกันครับ โดยตัวเขาเองถึงขั้นที่เชื่อว่า ตัวซาลาห์ถูกมองว่าเป็นตัวการของผลงานที่ลิเวอร์พูลตกต่ำในฤดูกาลนี้ครับ เอาง่ายๆก็คือการเป็นแพะรับบาปนั่นเอง แล้วก็ยังบอกอีกว่ามีบางคน ไม่ต้องการให้ตัวเขาเนี่ยอยู่กับสโมสรต่อไป เดี๋ยวผมจะไล่เรียงคำพูดของ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่เขาได้ เอ่ยออกมา แล้วทุกคนต้องเปิดใจรับฟัง แล้ว ก็ต้องยอมรับด้วยว่า โมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ใช่คนที่จะมาพูดอะไรพล่อยๆ ทุกครั้งที่เขาพูด เขาคง ไตร่ตรองมาแล้วว่าจะพูดดีหรือเปล่า และคราวนี้เขาก็พูดแบบชัดเจนเลยครับ นี่เป็นครั้งที่3ที่ผมต้องนั่งสำรอง ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตการค้าแข้งของผมเลยด้วยซ้ำครับ ผมผิดหวังมากจริงๆครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะฤดูกาลก่อน ผมทำทุกอย่างเพื่อสโมสรแห่งนี้ แต่ตอนนี้ผมกลับต้องนั่งข้างสนาม โดยที่ผมไม่รู้ว่าทำไมด้วยซ้ำ มันเหมือนว่าสโมสรเนี่ยโยนผมลงไปใต้รถบัสครับ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก ผมคิดว่ามันชัดเจนมากว่ามีบางคนต้องการให้ผมรับผิดชอบทั้งหมด ผมได้รับคำสัญญามากมายในช่วงซัมเมอร์ครับ แต่ตอนนี้ผ่านไป3เกม ผมนั่งสำรองทั้งหมด ผมคงพูดไม่ได้หรอกว่าพวกเขารักษาสัญญา หลายครั้ง ผมเคยบอกเสมอว่าผมกับผู้จัดการทีมมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่จู่ๆทุกอย่างมันก็ไม่หลงเหลืออะไรอยู่เลย ผมไม่รู้ว่าทำไมครับ แต่เท่าที่ผมมอง มันเหมือนว่ามีบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ที่นี่ สโมสรแห่งนี้ ผมจะสนับสนุนตลอดไปครับ ลูกๆของผม ก็จะสนับสนุนเสมอครับ ผมรักที่นี่มากครับ และจะรักตลอดไป เมื่อวานผมโทรหาคุณแม่ครับ ซึ่งพวกคุณเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไหม แต่ผมรู้มาแล้วครับ ผมบอกแม่ว่า มาดูเกมเจอกับไบรตันนะ ในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าผมจะได้ลงเล่นหรือเปล่า แต่ผมจะพยายามสนุกกับมัน ในหัวของผมคิดว่าผมจะสนุกกับเกมนั้น เพราะผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมจะไปแอนฟิลด์เพื่อบอกลาแฟนๆ แล้วเดินทางไปเล่น African Cup of Nations นี่คือคำพูดของซาร่านะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรต่อไป ซาร่าจะเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์ในวันที่ 15 ธันวาคม เท่ากับว่า 2 เกมที่เหลืออยู่อินเตอร์เจอกับ นัดที่เจอกับอินเตอร์แล้วก็เจอกับไบรตันคือ 2 เกมก่อนหน้าที่เขาจะบินเดินทางไป แล้วเขาบอกว่าในเกมเจอกับไบรตัน เขาจะไปแอนฟิลด์เพื่อบอกลาแฟนๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่กี่เดือนครับ หลังจากที่เขากวาด trophy ส่วนตัวมามากมายครับ และเป็นคนที่ทำ 34 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์ทุกรายการ พาลิเวอร์พูลของอาร์เน่อ สล็อต เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ จนกระทั่งได้รับสัญญาใหม่เมื่อเดือนเมษายน สัญญาระยะเวลา 2 ปีมูลค่ามากกว่า 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไปแบบ ไม่หลงเหลืออะไรอยู่เลยครับ เขาถูก drop จากผลงานที่ตกลงครับ อันนี้เราต้องยอมรับว่าซาร่าตกลงจริง เขาทำได้เพียงแค่ 5 ประตูจาก 19 เกม เขายังบอกต่อนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้นกับผม ผมไม่เข้าใจจริงๆ ถ้ามันเป็นแบบอื่น ผมคิดว่าทุกสโมสรจะออกมาปกป้องนักเตะของตัวเอง แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณโยน โมซาลาห์ลงใต้รถบัส เพราะผมกลายเป็นปัญหาของทีม แต่ผมไม่คิดว่าผมคือปัญหานะ ผมทำอะไรให้กับสโมสรแห่งนี้มากมาย สิ่งที่ผมต้องการคือความเคารพ ผมไม่ควรต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งทุกวัน เพราะผมพิสูจน์มันมานานแล้วครับ ผมไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าใคร แต่ผมคู่ควรกับตำแหน่งของผม และเมื่อถูกถามว่าเขาเองอาจจะลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วหรือเปล่า ซาร่าตอบว่าในฟุตบอลคุณไม่มีวันรู้หรอกครับ ผมไม่ยอมรับสถานการณ์นี้ครับ เพราะผมทำอะไรให้กับสโมสรไว้เยอะมาก ผมไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเคลียร์สถานการณ์ แต่จากความรู้สึกของผม คือผมทำเพื่อสโมสรแห่งนี้มาเยอะมาก ผมรักแฟนบอล รักสโมสร ผมไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความเคารพนะผมรักทุกคนผมรักฮาแลนด์ ผมพูดได้เลยว่าผมคือดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ฮาแลนด์เองยังไม่ใช่ครับ เขาอาจจะได้มาในอนาคตซึ่งผมก็ยินดีด้วยผมรักเขาและเขาก็รู้เองเขาก็รู้ดีครับ แต่ผมคือดาวยิงสูงสุดเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดและพาทีมคว้าแชมป์ลีกด้วยสไตล์แบบนั้นครับแต่สุดท้ายเป็นผมเองที่ต้องออกมาปกป้องตัวเองต่อหน้าสื่อและแฟนๆผมอยู่กับสโมสรนี้มายาวนานครับยิงประตูมากกว่าทุกคนในยุคนี้ครับนับตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมา ผมไม่คิดว่าจะมีใครยิงประตูและทำแอสซิสต์มากกว่าผมถ้าผมอยู่ที่อื่นทุกคนคงออกมาปกป้องนักเตะแต่ในสถานการณ์นี้มีแค่ผมคนเดียวที่ต้องเจอแบบนี้ครับ ผมขอยกตัวอย่างนะมันอาจจะฟังดูตลกแต่ขอโทษจริงๆครับ ผมจำได้ว่าแฮร์รี่เคนเคยยิงไม่ได้10เกมติดแต่สื่อกลับบอกว่าเดี๋ยวแฮร์รี่ก็ยิงได้เองแหละ แต่พอมาเป็นโมซาลาห์ครับกลับพูดว่าเขาควรนั่งสำรอง ขอโทษนะแฮร์รี่ หลังจากทุกอย่างที่ผมทำเพื่อสโมสรมันเจ็บปวดมากนะครับทุกวันนี้ผมออกจากบ้านไปสโมสรโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไหมพรุ่งนี้เจมี่คาราเกอร์ก็ออกจะมาวิจารณ์ผมอีกแน่ๆแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซาลาห์เป็นเป้าหมายสำคัญของหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่ซาลาห์เองก็ยืนยันที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แน่นอนว่า ผลกระทบจากเรื่องนี้ในตลาดเดือนมกราคมมันก็จะมีเหตุให้ว่าซาลาห์อาจจะย้ายไปเล่นที่นั่นหรือเปล่า ซาลาห์เองเขาก็ตอบว่าผมไม่อยากตอบคำถามนี้ครับเพราะมันทำให้ สโมสรพาผมไปในทิศทางที่แตกต่างไป และเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำนะครับว่าใครในลิเวอร์พูลที่ไม่ต้องการให้เขาอยู่ ซาลาห์ตอบเพียงว่าผมไม่รู้จริงๆในส่วนของการพูดคุยกับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับเขาบอกว่าได้ไปเจอสล็อตที่ศูนย์ฝึกซ้อมเคิร์กบี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนั้นเขาได้รับแจ้งว่าจะถูกตัดออกจากทีมเป็นนัดที่3ติดต่อกันครับ ซาลาห์บอกว่าเมื่อวานเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมจะไม่ได้ลงเล่นซึ่งผมก็ยอมรับครับแล้วก็กลับบ้าน ผู้จัดการทีมรู้ดีว่าผมรู้สึกยังไงตอนนี้ระหว่างเรามันไม่มีความสัมพันธ์อะไรแล้วครับมันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆแต่จู่ๆก็ไม่เหลืออะไรอีกเลย ลองคิดดูว่ามันแย่แค่ไหนที่ผมต้องมานั่งตอบคำถามนี้มันเจ็บปวดนะครับแต่มันก็ แม้แต่คำถามก็ยังเจ็บการเซ็นสัญญากับสโมสรแห่งนี้ผมไม่เคยเสียใจเลยอันนี้คือสิ่งที่ซาร่าเขาตอบคำถามด้วยว่ารู้สึกเสียใจหรือเปล่าที่เลือกต่อสัญญาใหม่เมื่อเดือนเมษายน ผมคิดว่าผมจะต่อสัญญาที่นี่ครับและปิดฉากอาชีพการค้าแข้งที่นี่แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่ผมก็ไม่เคยเสียใจที่ผมเซ็นสัญญากับสโมสรเลยครับสักวันหนึ่งมันคงต้องจบลงแต่สิ่งที่ผมคิดก็คือทำไมมันต้องจบลงแบบนี้ ผมยังมีความฟิตแค่5เดือนก่อนผมเพิ่งกวาดรางวัลส่วนตัวทั้งหมดและทำไมมันถึงต้องมาเป็นแบบนี้ขอโทษนะ ทุกคนในทีมฟอร์มไม่ดีเหมือนกันแต่กลายเป็นผมคนเดียวที่ต้องออกมาปกป้องตัวเอง นี่คือสิ่งที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์เขาพูดครับ ผมเข้าใจในความรู้สึกซาลาห์นะครับ คือถ้าเราตัดเรื่องของสถิติในฤดูกาลนี้ออกไปเนี่ย แล้วย้อนไปฟังสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาพูดว่าอะไรล่ะ หลังจบเกม เขาออกมาปกป้องอิบราฮิมา โกนาเต้เลยครับ ขณะที่สล็อตปกป้องโกนาเต้ ขณะที่คอนเนอร์แบรดลีย์วิ่งทุ่มเทเกินไปจนโดนใบเหลืองใบที่5และติดโทษแบน ขณะที่โครงสร้างทั้งทีมดูเหมือนจะไม่เสถียรเลยนะตั้งแต่ แนวรับยันกองหน้า แต่คำถามคือครับ การถอดซาร่าออกจาก 11 ตัวจริงคือคำตอบแล้วจริงๆหรือเปล่า อาร์เน่อ สล็อตเขาย้ำว่าทีมทำหลายอย่างได้ดีครับยกเว้นเรื่องของผลการแข่งขัน เขาออกมาปกป้องโกนาเต้ครับว่าฟุตบอลมันโหดร้ายกับเซนเตอร์แบ็ก เมื่อต้องเป็น อยู่ในคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุกับการเสียประตู เขาบอกว่าเรื่องสภาพจิตใจไม่มีปัญหาครับ ปัญหาก็คือบรรยากาศที่สนามเนี่ยมันปลุกลีดให้กลับมา ในขณะที่เขาปกป้องทุกอย่างครับแต่โมซาลาห์กำลังออกมาปกป้องตัวเองเพียงลำพัง อันนี้คือสิ่งที่ซาลาห์กำลังเผชิญอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่เหลืออดเขาคงไม่ออกมาพูดแบบนี้ แต่ถ้าในอีกมุมมองหนึ่ง สาเหตุที่ต้อง drop ซาลาห์ล่ะมันเพราะอะไร ถ้าอิงจากเรื่องสถิติแล้วเนี่ย การ drop ซาลาห์ก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ แทบไม่มีข้อสงสัยเลยว่าประสิทธิภาพการ เล่นของซาลาห์มันลดลงอย่างมากครับเขายิงน้อยลงครับเลี้ยงกินตัวสำเร็จน้อยลงและมีจำนวนครั้งที่ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งก็ลดลงครับ คุณภาพการยิงของซาลาห์มันก็ลดลงอย่างน่าใจหายครับ ความเฉียบคมในการยิง ก็ลดน้อยลง โอเคมันไม่แปลก ที่ซาลาห์จะโดน drop แต่ ทำไม เขาถึงรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าทำไมเขาถูกทิ้ง ให้อยู่คนเดียวโดยลำพัง ไม่ว่าจะเป็นเฮดโค้ช เพื่อนร่วมทีมหรือว่าคนอื่นๆในสโมสร ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาเลยครับทำให้เขาถึงต้องออกมาพูดแบบนี้ นี่คือคำถาม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เอง คือ พายุก้อนใหญ่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต้องเผชิญครับ คือระเบิด ก้อนใหญ่ที่ซาร่าเขาทิ้งบอมไว้แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าต่อจากนี้สโมสรจะเอาอย่างไรครับ อนาคตของอาร์เน่อ สล็อต จะยังอยู่กับทีมต่อไปไหม แล้ว โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วหรือยัง มันเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดว่าจะเกิดกับลิเวอร์พูลเลยนะครับจากทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนมาถึงตอนนี้ทุกอย่างมันพังทั้งในสนามแล้วก็นอกสนาม ทุกอย่างมันพังทั้งระบบเลย ก็หวังว่า จะสามารถแก้ไข ได้โดยเร็วนะครับ ไม่อยากให้ปัญหามันต้องยืดเยื้อ เพราะถ้ายิ่งปล่อยให้ยืดเยื้อ มันจะคาราคาซังครับ และทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ เอามาเล่าให้ฟังกับ สิ่งที่ซาร่าเขาได้พูดไว้และเพื่อนๆ มองเห็นกันอย่างไรครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และก่อนจะจากกันครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับที่ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับเครียดอยู่ในเรื่องนี้ ทาน Diip CBD แล้วคุณจะหายเครียดและจะนอนหลับสนิทนะครับก็ฝากไว้ด้วยตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ และใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมก็จะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษไปด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ผม HOSSALONSO ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ